อ่ะ อันนี้ลบทิ้งนะครับ พวกเราลบทิ้งเลย ตัว echo เนี่ยเราลบทิ้งเลยเพราะเรารู้แล้วว่าข้อมูลเรามาแน่นอนแล้ว ตอนนี้เราอัปโหลดไฟล์มา แต่มันยังไม่ได้ถูกเก็บใดๆ เพราะมันมาแค่ชื่อกับ temp ฉะนั้นเราต้องเอาไฟล์ที่เราอัปโหลดขึ้นมาเนี่ยไปเก็บไว้ก่อน วิธีการนะครับ ผมก็จะบอกตำแหน่งที่เก็บของรูปด้วยว่า เราจะเก็บไว้ตรงไหนของเซิร์ฟเรา ผมก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา ตั้งชื่อว่าอัปโหลดนะครับ เติม s นิดนึงก็ได้ ว่าง่ายคือเราจะเอารูปที่อัปโหลดจากเครื่องเราเนี่ยไปเก็บบนเซิร์ฟอยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าอัปโหลดอ่ะเราก็เลยต้องตั้งโฟลเดอร์นี้เอาไว้ โอเคนะ ตอนนี้ในโฟลเดอร์อัปโหลดเนี่ยมันยังไม่มีอะไรถูกไหมครับ เพราะเรายังไม่ได้เก็บเลย ไฟล์รูปเราจะเก็บที่โฟลเดอร์อัปโหลด แต่ชื่อของมันเนี่ย ชื่อของรูปเราจะเก็บไว้ที่ตัว Database ก็คือ field นี้นั่นเอง อ่า ทีนี้เราจะใช้ฟังก์ชันหนึ่งครับ ที่ชื่อว่า copy นะ อ่ะ copy เรามาดูรูปแบบของ copy นิดนึงครับ copy นี่เราถนัดอยู่แล้วใช่ไหม C O P P Y วงเล็บเปิดปิด นี่คือฟังก์ชันที่ใช้ในการอัปโหลดรูปภาพนะครับ copy มีสองพารามิเตอร์ ก็คือตำแหน่งแรกคือตำแหน่งของไฟล์ต้นทาง ตำแหน่งแรกนะ พารามิเตอร์แรกคือต้นทาง คั่นด้วยคอมมา พารามิเตอร์ตัวที่สองก็คือตำแหน่ง ตำแหน่งที่ต้องการเก็บ โอเคนะ คำถามคือตอนนี้เราได้ต้นทางหรือยัง ดูจากไหน ทิติรัตน์ต้นทางของรูปดูจากไหน เนี่ย ต้นทางของมันเนี่ย ถ้าเราจะใช้ copy เราต้องรู้ต้นทางของรูปก่อนว่า เราจะก๊อปมาจากตรงไหน และจะต้องไปเก็บที่ไหนบ้าง ตอนนี้ตำแหน่งที่เก็บเรารู้ยัง รู้ตำแหน่งที่เก็บยังครับ รู้แล้วคือที่ไหน โฟลเดอร์อัปโหลดที่เราเพิ่งสร้างไง แล้วต้นทางล่ะ ต้นทางก็อยู่ใน temp ไงครับ เราได้ครบแล้วนะสองตัวเนี้ย ฉะนั้นเราก็เขียนโค้ดต่อได้เลยครับ ก็ใช้ฟังก์ชัน copy นะครับ C O P Y copy แบบนี้นะ เออ ฟังก์ชันไม่มีตัว dollar sign นะ copy ตอนนี้ต้นทางเราอยู่ที่ temp ตัวนี้ใช่ไหมครับ ก็ copy ตัวนี้มาเลย temp ส่วนปลายทางเนี่ย เราจะเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ upload ก็ใส่ไป upload slash upload คือตรงนี้นะ เติม s นะครับ slash ตามด้วย ตามด้วยอะไร ชื่อของไฟล์ครับ นี่ไง ชื่อของไฟล์เราก็มีละ ก็ dot ได้เลย dot ตัวตัวแปร name นะครับ แบบนี้ จริงๆตัวนี้ใส่เป็น single quote ก็ได้นะ โอเค ได้ต้นทางแล้วก็ตำแหน่งที่จะเก็บละ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะอัปโหลดไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์อัปโหลดได้ละ แต่ถ้าให้ถูกนะครับ ถ้าจะให้ดีนะ ชื่อตรงนี้เราควรเปลี่ยนครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมอัปโหลดชื่อ A มา เราอาจจะเปลี่ยนเป็น A ตามด้วยวันเดือนปีที่อัปโหลดอ่ะ หรือวินาทีในขณะนั้นด้วย เพราะอะไร รู้ไหม เผื่อเราอัปโหลด A สองครั้ง ตัวที่ถูกอัปโหลดไปเก็บในโฟลเดอร์นั้นน่ะ มันก็จะเป็น A มันก็จะทับกันไปครับ เออ ฉะนั้นเราควรเปลี่ยนชื่อมันก่อนที่จะอัปโหลด แต่เคสเนี้ยผมไม่ได้พาเราทำนะ ผมพาเราทำอัปโหลดลงไปเฉยๆนะครับ ก็ทดสอบดูครับ ผมไปเลือกภาพมานะ test ตอนนี้เราแค่ต้องการ copy ไปไว้ในโฟลเดอร์อัปโหลดให้ได้ เรายังไม่ได้ลง database นะ บันทึก อ่า error แน่นอนครับ เกิดอะไรขึ้น undefined function copy บรรทัดที่แปด ผมลืมอะไรไปหรือเปล่า ผิดร้อยเปอร์เซ็นต์เลย copy พิมพ์ผิดนะครับ พอดีผมไม่ค่อยถนัด copy เท่าไหร่นะ ผมก็เลยพิมพ์ผิด
คิดอยู่ทำไมครับ
<laughs> เออ เอาใหม่ refresh นะครับ อ่า มีแววว่าจะได้ ฉะนั้นผมก็ไปเช็คได้ครับทีนี้ นี่ครับ โฟลเดอร์อัปโหลดมีรูปภาพแล้วนั่นเอง